สวัสดีค่ะ พบกับช่องลุงพลคนบุรีรัมย์จ้า สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้เรามาถึงป่าอ้อยกันแล้ว ลงมือตัดแล้วนะคะ สองสาวของเราก็ครั้งแรกในชีวิตนะ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตของการมาตัดอ้อยนะคะ ลุงพลจะตัดหมดไร่แล้ว สองสาวยังมัดไม่ทันเลยนะคะ อ้าวสองสาวสู้ๆนะ สองสาวสู้ๆนะลุงพลเร็วมากเลยนะนั่นนะ ลุงพลตัดหมดนี่สองสาวจะมัดเสร็จทันลุงพลหรือเปล่าเนาะ อ้าวเร็ว ครั้งแรกในชีวิตของสองสาว ที่หนีโควิดจากกรุงเทพมาอยู่บ้าน <laughs> ต้องมาทำสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำเลย
กรุงเทพมีอ้อยให้ตัดเด้อค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ เสียใจเด้อจ้ะ
กรุงเทพมีแต่การใช้เงินตื่นขึ้นมาแต่งตัว
ไม่ใช่ค่ะ เขาทำงานเหมือนกันค่ะเขาไม่มีอ้อยให้ตัดนะคะ
แล้วก็ใช้เงิน
เขาทำงานเหมือนกัน
ต้องทำให้เป็นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมีครอบครัวมาจะทำไม่เป็นนะ
ทำเป็นค่ะ2-3ได้ค่ะ
ต้องรู้จักความลำบากก่อนที่จะ
2-3 ไร่ได้ค่ะ
สบาย ลุงพลเริ่มหอบแล้วนะ <laughs> เริ่มหอบ
ไม่ได้หอบเพิ่งยืนรอตัดอ้อยไม่ได้หอบนั่นพวกเขาคือหอบ
<laughs>
ครับ
เริ่มแล้วนะคะ
อันนี้คือหมดแห้งมันเป็นหอบเลยจ้ะหมดแห้ง
อันนี้สวนอ้อยของเรานะคะไว้มาตัดให้น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งได้กิน
ไม่ดานมไม่ดาใหญ่ไม่โพสกล่องสิ
ตลอด ได้กินเรื่อยๆนะคะ เราก็จะมาตัดเรื่อยๆ นู่นเลยค่ะส
อยากกินนมดาวไหมุ
ดไปถึงนู่นเลยนะคะ
อุ้ย
อันนี้เป็นอ้อยคั้นน้ำนะคะ ทางนี้
บริน้ำมันเลยไปกันจ้ะ
อ้อยคั้นน้ำ ลุงพลก็ตัดต่อ รีบรีบตัดเลยลุงพลไม่ต้องพูดเยอะ ถ้าพูดเยอะแล้วมันจะไม่เสร็จ เดี๋ยวสองสาวเขาจะมัดทันแล้วนั่น
หรออ้าวยะ
ใช่ รีบรีบสองสาวเขาเร็วด้วยนะ
ก็เริ่มเก่งแล้วค่ะ
<laughs> เขาเริ่มเก่งแล้วนะเร็วเลย สองสาว
เลือกตัวจะพูดเท่าจริง
ทางนี้เป็นอ้อยน้ำตาลนะคะ
โอ้ย
ไม่ใช่อ้อยคั้นน้ำเนาะ อันนี้ช้างจะกินแล้วจะปวดฟันค่ะ เพราะว่ามันแข็ง แต่ก็กินได้นะคะ อันนี้คืออ้อยน้ำตาลที่ส่งโรงงานน้ำตาลนะคะ
อ้าวมีคนบ้าด้วย
แตกต่างกันนะคะ อ้อยน้ำตาลกับอ้อยคั้นน้ำนะคะ อันนี้เขาจะเป็นอ้อยที่ไว้คั้นน้ำขายเนาะ รสชาติจะหวานอร่อย น้องช้างก็จะชอบค่ะ น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งก็จะชอบ อ้าวสู้ๆนะสองสาว ลุงพลจะเสร็จแล้วนะ มัดเสร็จแบกขึ้นรถเลย โอ้โหสองสาวเริ่มชำนาญแล้วนะคะ <laughs> สองสาวเริ่มชำนาญแล้ว อ้าวเร็วลุงพลจะเสร็จก่อนแล้วเนี่ย
เออ
โอ้ย กรอบนะคะน่าทานน่ากินมากเลย ถูกใจน้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งเลยนะคะ กินได้หมดเลยนะคะทั้งต้นทั้งใบ <coughs> อ้าวลุงพลสู้
ฮะ
สู้สู้
โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย นี่จะไม่ได้แรงกาแฟคอฟฟี่เมทเท่าไหร่ตายแล้ว
<laughs>
วันนี้ถึงจะหอบยังไงก็สู้ค่ะ
ลูกชายและแม่ดาวรุ่งรออยู่
อย่างนั้นก็จะลืมลุงพลนะครับผมเพราะแกยังแก่เลยฮะ ยังไงก็ให้ลุงก่อนกันแล้วกันนะครับว่าลุงพลแก่แล้ว <laughs> เนาะ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้ขออนุญาตครับเข้า บุกป่าอ้อยสักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามีความจำเป็นฮะเพราะลูกชายกับคุณแม่รอกินอ้อยอยู่ครับผม วันนี้ก็พาเด็กๆหลานๆลูกๆครับเรียนหลีนโหลนครับมา ช่วยเป็น แบ่งเบาภาระของลุงสักหน่อยนะครับเพราะว่า ลุงแกแก่แล้วเนาะครับ เดี๋ยวสาวๆก็บอกว่าให้ลุงก่อนลุงแก่แล้ว ดีใจหลายว่าตีหยังว่าจะให้หยังครับให้มาตัดอ้อยโอ้ย จังฮึดครับ โอ้ยเนาะ ทุกคนก็ต้องสู้ครับวันนี้เพราะว่าลำพายกับแม่ดาวก็อยู่ที่บ้านนะครับวันนี้ฝากคุณตาดูครับผม
ฝากคุณตาดูให้
ฝากคุณตาดูให้ครับผมแต่วันนี้คุณตาก็ ไปใส่บาตรที่วัดนะครับ
คุณตาก็มีหลายงานเหมือนกันแต่คุณตาก็เจียดเวลา
ครับผม เจียด เวลามาดูให้ครับ
ค่ะ
พอผมต้องเร่งฉับเลยฉับเลยฉับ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 กัดฉับกัดหาจ้องบัดโอ้โห เราก็แห้งหลายอยู่ดีแล้วเนาะเห็นว่าก็ได้ผู้เฒ่าก็ได้
อันนี้ได้แรงไอ้ข้าวเหนียวหมูปิ้งมา
แห้ง แมนครับแสดงนมใหญ่ๆจะหน่อยมีแห้งอยู่ครับผม
กับ กับไอ้ กับข้าวเหนียวปิ้ง
ครับ
เมื่อกี้กินบนรถมา
ใช่ฮะแต่ถ้าเจอนมใหญ่นี่ผมสู้เต็มที่ครับผม อยากจริงๆครับอยากนมใหญ่ เหล็กจะซ้อยครับ10 บาท เอาตัดนะครับ
สองสาวสู้ๆนะสองสาว สาวพัดกับสาวหลิวนะคะอันนี้สาวพัด
อ้าวไม่ใช่สัง โอ้โห
อันนี้สาวพัดสาวพัดอายุกี่ปีแล้ว
จะ13แล้ว
สาวพัด13 ปีสาวหลิวล่ะ
โอ้
สาวหลิว16แล้วนะคะ เป็น ลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ
เครือญาติค่ะ
เครือญาติกันนะคะ สาวหลิวนี่จะเป็น
ลิ้น
พี่ชาย ส่วนสาวพัดนี่จะเป็นลูกของน้องชาย ค่ะ
เอ้า มันให้ยกรอง
แต่
มาคลองแกงไปเอ้า
สาวหลิวนี่จะเป็น น้องเป็นลูกสาวของน้องแม่ดาวนะคะ
จบข่าว
ค่ะจบข่าวพ่อพลจบข่าว เอาสู้ๆสู้ๆใกล้จะเสร็จแล้ว น้องวาเลนไทน์และแม่ดาวรุ่งรออยู่ สาวพัดต้องเอาโคนเสมอกันนะสาวพัด ดึงโคนให้เสมอกัน ใช่เวลาจะเบรกมันจะง่าย ครั้งแรกค่ะต้องสอนกันนิดนึง
อย่าค้ำเอลสอนนะคะไม่ชอบค่ะ
<laughs>
นี่เอวหลุดนะฮะเอวอะไรปัด
ยังมัดอย่างนั้นอ่ะ
ปัด
มัดขึ้นกัน เอาโคนให้เสมอกันเวลาเบรกมันจะได้ง่าย
ไปเช็ค สาวหลิวด้วยนะแม่ดาว
ไหนสาวหลิวเป็นไหม อย่ามัดใหญ่เกินไปเดี๋ยวแบกขึ้นรถไม่ได้นะต้องแบกด้วยนะไม่ใช่ไอ้ลุงพลแบกคนเดียวนะ
สงสัยรุ่นนี้
ต้องแบกช่วยกันนะ ดึงโคนให้เสมอก่อนมัด อันไหนมัดเสร็จก็ไปแบกรวมกันก็ได้ตัวมันจะได้มัดง่ายๆเหรอ
เอาละเอาตามเธอแหละเธออย่าเงียบกริบ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงพลคนบุรีรัมย์ด้วยนะคะ
โอ้ยเหลือตนแล้วอันนี้เราเท่าแล้วให้เราก่อน
<laughs> ลุงพลคนบุรีรัมย์ก็ตัดไปเรื่อยๆอย่างสองสาวจะมัดทันไหมเอ่ย
ผมก็จมไปเรื่อยๆตามภาษาของผมครับผม
รอดูนะคะ
ฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
โอ้ยคอยขึ้นไง
อย่าเกาหัวเด้อ
เจ้าก็บ่ได้เป็นรังแค่เด้อนี่เด้อ ไอ้เก่าเนี่ยก่อน เอ้ยนะ อี
ลูกชายรออยู่นะลุงพล
ค่ะ วันนี้จัดให้ลูกชายแบบเต็มสตรีมเลยวันนี้ รีสอร์ทพร้อม บ้านตากอากาศพร้อม เดี๋ยวไม่รู้ว่าน้ำมูลจะท่วมหรือเปล่าบ้านรีสอร์ท บ้านชายหาด ชายหาดที่นี่ไม่ใช่ละตื้อสตึงจะตื้อสตึง
อย่างนั้นนะมันจะได้ง่ายๆ
โอ้เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยครับ
อันไหนที่มัดแล้วก็เอาออก
สองสาวเริ่มเก่งแล้วครับ
เริ่มแล้วค่ะเดี๋ยวลุงพลจะตัดไม่ทันแล้ว ลุงพลมัวแต่คุย
ตอนนี้ ครับผม
เดี๋ยวสองสาว
ไวมากเลย
แน่นๆนะสาวพัดแน่นๆนะเวลาเบรกมันจะได้ไม่หลุด ไม่ยังไม่แน่นเลยนั่น เหยียบ
เอานิ้วโป้งกดไว้ละกดเชือกนะ
เอานิ้วโป้งอะ รองเท้าถอดวะเอานิ้วโป้งเหยียบเหมือนพี่หลิวอะ เอานิ้วโป้งเหยียบตรงเชือกไว้เวลามัดอะ เอารัดแน่นไปก่อนรัดแน่นดึงเหยียบไว้ตรงกลางไม่ใช่ ตรงเชือกอ่ะ นั่นแหละจะเชือกมันจะได้ไม่ไหลกลับ แล้วก็มัดเลยดึงแน่นๆอย่าเพิ่งปล่อยเท้า อย่างนั้นเลย มันจะได้แน่นๆเวลาแบกมันจะได้ไม่หลวมหลุดออก เริ่มเก่งแล้วค่ะสองสาวครั้งแรกในชีวิตของสองสาวเลย
ถือว่านางประสบความสำเร็จแล้วผู้บ่าวจีบได้ค่ะตอนนี้
ตอนนี้ปิดเทอมอยู่นะคะ ยังไม่ได้เปิดเทอมกัน เปิดเทอมแล้วจะได้กลับไปเรียนอยู่กรุงเทพเหมือนเดิมไหมเอ่ย ไปเหมือนเดิม
สงสัยได้ว่าจะแห้งเฉาแน่นอนเลยสงสารวาเลนไทน์จัง
อ้าวลุงพลใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ โอ้ลุงพลใกล้จะเสร็จแล้ว สาวพัดกับสาวหลิวก็มัดตามมาติดๆ อ้าวเร็วสาวพัดกับสาวหลิว ตามลุงพลทันไหมลุงพลจะตัดเสร็จแล้วนี่
เสร็จแล้วกอหนึ่ง เดี๋ยวกอที่สองจ้ะ
ต้องรีบตัดนะคะ ต้องรีบตัดเพราะว่าลูกชายรออยู่นะคะ ลูกชายวาเลนไทน์รออยู่นะคะ และแม่ดาวรุ่งก็รออยู่
สู้ๆครับ
สู้ๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้ลุงพลคนบุรีรัมย์
จ้า
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับ <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีทุกท่านจ้า